ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ในช่องทางของพระเครื่องเมืองสังคมนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าเป็นพระที่มีการฝน การถู การขัดนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาเนี่ยให้ทุกท่านพิจารณาเอาว่ามีความเก่าไหมนะครับ ผมก็มองดูก็มีความเก่าในระดับหนึ่ง แต่ว่าเนื้ออาจจะดูแบบใหม่ๆนะครับ เห็นไหม บางคนก็จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเนื้อมันใหม่จังนะครับ วันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับทุกคนพิจารณานะครับว่าพระเนี่ยมีอายุประมาณเท่าไหร่นะ เห็นไหมครับ ดูด้านหลังครับ เนี่ย หลังก็จะมีการถูการฝนนะฮะ เห็นไหมครับ ขอบนะ เป็นลักษณะแบบนี้ ปูนนุ่มนะ อันนี้ครับ เขาเรียกว่าปูนนุ่ม เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ดูครับ สวยงามครับ คมชัดดีนะครับ พระองค์นี้นะครับ ดูครับ มีมวลสารให้เห็นเลยแหละนะครับ แต่แปลกก็คือมีการฝนการแต่งแบบนี้นะครับ มันก็เป็นเรียบๆยังไงไม่รู้นะครับ เพราะว่าซุ้ม เส้นซุ้มเนี่ยก็คือจะแบนไปเลยนะ ถูหายไปเลยครับ เห็นไหมครับ ดูได้เลยครับ ยังไงก็ฝากติดตามในช่องทางของพระเครื่องเมืองสังคมนะครับ ช่วยพิจารณาพระพิมพ์นี้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เนื้อแบบหาเป็นอย่างไรนะครับ ใครมีความเห็นก็ลงคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ให้อยู่ในความสุภาพนะ ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ